สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการส่งไฟล์จากคอมเข้ามือถือ หรือจากมือถือเข้าคอม ใช้ได้ทั้ง iOS และก็ Android โดยไม่ต้องลงแอป เราสามารถแชร์ไฟล์ต่างๆ นานาได้ ทั้งในมือถือในคอมสุดยอดมากเลยอ่ะ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไง ไม่ยากครับ อยากให้ทำไว้มันมันสบายมันสบาย ไม่ต้องลงแอปอ่ะ ปกติอ่ะเรามีคอมอยู่ใช่ปะคอมกับมือถือ ยิ่งถ้าเป็น iOS นี่นะ เวลาส่งไฟล์เนี่ยมันค่อนข้างยาก บางคนบอกว่าส่งเข้าเมลดิ มันขี้เกียจนะเออ คือบางครั้งเคยเว้ย ผมเคยส่งเข้าอีเมล เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดแบบสิ้นคิดสุดนะก็คือส่งเข้าอีเมล แต่บางครั้งอะแนบอีเมลในคอม แล้วพอมา refresh ในมือถือ แล้วบางครั้งมือถือมันไม่ค่อย refresh นะ กด refresh แม่งก็กว่าจะ sync กว่าจะอะไรมันเสียเวลานาน อะไรอย่างเงี้ย มันมีวิธีที่ไม่ต้องส่งเข้าอีเมลไม่ต้องอะไร และที่สำคัญมือถือไม่ต้องลงแอป เนี่ยถ้าเกิดท่านมีมือถือ เอ็น เจ็ดสิบ อันนี้อันนี้พูดเรื่องจริงนะ ท่านมีมือถือ เอ็น เจ็ดสิบ ท่านก็สามารถส่งไฟล์ไปในคอมได้ คอมเครื่องนี้ หรือคอมเครื่องนี้ส่งไฟล์ไป เอ็น เจ็ดสิบ ได้ อ่ะ แปลกใจใช่ปะล่ะ เพราะปกติchannel อื่นนะเขาจะแนะนำลงโปรแกรม SHAREit แชร์บ้าบอคอแตกอะไรอย่างเงี้ย แต่เราเราแบบล้ำกว่านั้น เราไม่ลงแอปขี้เกียจลงเว้ย เพื่อที่จะได้มือถือรุ่นเก่าๆ เอ็น เจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ Windows เก้าหกเก้าห้า มึงใช้ได้ ขอแค่มึงเข้าเบราว์เซอร์ได้ก็พอ อ่ะ มาดูกันทำยังไง ปัญหาผมเว้ยมันก็เกิดตอนที่เวลาผมจะปริ้นออเดอร์ใน Lazada เออ เวลาผมจะปริ้นออเดอร์ตอนขายของออนไลน์ใน Lazada มันเครื่องปริ้นอะ e อะไรวะ Pearly Page อะมันไม่สามารถปริ้น มันไม่สามารถปริ้นได้ driver มันมีปัญหา วิธีทำก็คือผมต้องเซฟในคอมเว้ย ต้องเซฟในคอม แล้วก็เอาไฟล์เนี่ย เอาไฟล์เนี่ย ส่งเข้าไปในมือถือ ถามว่าส่งไง ตอนแรกก็ส่งเข้าอีเมล แล้วบางครั้งอ่ะ อย่างที่บอกอ่ะ อีเมลมือถือไม่ refresh บ้างอะไรบ้าง หรือบางครั้งอ่ะ ส่งเข้าไปปุ๊บกำลังจะปริ้น เอ้า ลูกค้าสั่งมาอีกแล้ว ก็ต้องแนบไฟล์อะไรส่งกันใหม่วุ่นวาย เมลรกเมลเต็มบ้าบอคอแตกเต็มไปหมด เราก็มาแก้ แก้ไง แก้โดยการทำระบบระบบหนึ่งขึ้นมา บางคนโอ้ยเหี้ยตามระบบยากแน่เลย ไม่ยากเรามาฟังดีกว่า นี่ คือมันก็ก็ทำเว็บ บางคนบอกโอ้ยสัตว์ทำเว็บอีกแล้วไม่มีตังค์ เฮ้ยมันมีมันมีหลายขั้นตอนหลายหลายตัวเลือก ตัวแรกเลย ตัวเลือกแรกเลยคือ เราไปเช่าเว็บมาเว้ย เว็บ hosting อะไรก็ได้เนี่ย เอาแบบตัวไม่แพงก็ได้เนี่ยห้าร้อยบาทต่อปี พื้นที่สิบกิก แล้วก็ทำเป็นเว็บ hosting ไว้อัพไฟล์ส่งไฟล์ ซึ่งลงสคริปต์อัพไฟล์ส่งไฟล์ง่าย หรือถ้าเกิดแบบอยากได้ดีๆหน่อยเนี่ย ของ Net Design ได้เท่าไหร่วะไอสัตว์ ได้สิบกิก ปีละพันหก มันจะเสถียรกว่า เออ มันจะมีความเสถียรกว่าของ Net Design อะ ปีละพันหก แต่มันก็มีข้อเสียอยู่นะ คือข้อเสียคืออะไร หนึ่ง เสียค่าเช่ารายปี สอง ความเป็นส่วน ความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัว คือจริงอยู่ว่าเขามีนโยบายการเป็นส่วนตัวจะเก็บข้อมูลให้มิดชิดแต่ ถ้าข้อมูลที่มันสำคัญสำคัญจริงๆอ่ะ เราก็ไม่อยากให้ไปอยู่กับใครถูกปะล่ะ คือเราก็อยากให้มันอยู่แค่ในเครื่องเราหรือใน network ของเรา อันนี้คือเอาไฟล์ไปฝากไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ คือถ้าเกิดไฟล์มันไม่มี มันไม่มีความเป็นส่วนตัวอะไรมากก็หลุดหลุดไปเถอะ แต่ถ้าเกิดบางอย่างอ่ะมันเราคิดว่ามันสำคัญอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เอวิธีนี้ก็ไม่เหมาะ แล้วอีกอย่างมันก็เสียไปรายปี อ่ะ มาดูกัน คือถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดจะทำนะ นี่ ก็ไปโหลด โหลดซอฟต์แวร์ หรือโหลดไอ้มันเป็นโปรแกรม พี เอช พี อ่ะ ชื่อว่า Tiny File Manager github บ้าบอคอแตกเนี่ย ไปโหลดมา แล้วเวลาโหลดแล้วติดตั้งเสร็จ ติดตั้งไง ติดตั้งโคตรง่ายเลย มึงแค่ลากไฟล์ไป ลากไฟล์แล้วก็ไปวางในหน้าเว็บ แค่นั้น ง่าย เดี๋ยวมีสอน เดี๋ยวมีสอน เนี่ย ข้อดีของมันคือเนี่ยเห็นปะ มันจะบอกว่าไฟล์เนี่ยว่างเท่าไหร่วะ ว่าง สี่สิบ กว่ากิกของ ห้าสิบ กิก อ่ะ อันนี้ผมไม่ได้เช่าเซิร์ฟนะ อันนี้ผมเป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง คือถ้าเกิดเช่าเซิร์ฟก็จะได้แค่ประมาณ สิบ กิก เออ แต่อันนี้ผมเปิดเซิร์ฟเอง โอ้บางคนฟัง อุ้ยแม่งยากแน่เลย ไม่ยากไม่ยาก นี่ คือมันมีความสะดวกสบายตรงที่เนี่ย เห็นปะ ไอ้ไฟล์ last ของผมเนี่ย เวลาผมอัพใหม่ผมก็สามารถอัพได้ไปเรื่อยๆ แต่เวลาอัพใช่ปะ มันจะไม่ทับเว้ย มันจะเป็น last แล้วก็ underscore แล้วก็ชื่อ ชื่อดูวันที่เอา แต่ถ้าเกิดอยากให้มันใช้ชื่อ last เวลาจะอัพก็กดลบ เนี่ย ข้อดีของมันคือเราสามารถลบไฟล์ผ่านหน้าเว็บก็ได้ คือเมื่อก่อนนี่นะแม่งต้องไปรีโมทเซิร์ฟเวอร์บ้าบอคอแตก อันนี้เราสามารถลบไฟล์หรือสามารถแก้ไฟล์ edit ไฟล์ได้ copy ได้ ดาวน์โหลดได้ โห โคตรสบายเลย เหมือนจะยากเอามาฟัง เฮ้ย channel ผมเป็น channel ที่แบบสอนด้าน ไอ ที ในการขายของออนไลน์ ปกติอะด้าน ไอ ที แม่งกันก็จะสอนด้าน ไอ ที มันจะสอนเยอะเกินนะเออ ผมจะเอาด้าน ไอ ที ที่คิดว่ามันจะใช้เอามาสอนทุกท่าน สอนฟรีไอ้สัตว์ ไม่ต้องเสียตังค์มา ด้วยความที่จบด้าน ไอ ที มาก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ อ่ะมาต่อ อ่ะมาดูวิธีการติดตั้ง วิธีการติดตั้งมึงก็โหลดไฟล์มานะ มันก็จะมีไฟล์เนี่ย ไฟล์ มึงก็แก้ไฟล์ไอ้ config ส้นตีนเนี่ย เปิดไฟล์มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ อันแรกอ่ะมึงแก้ user authent เป็น false แก้อัปโหลดไฟล์ max size ไฟล์ที่อัปโหลดมากที่สุดแก้เป็นเนี่ย สมมติมึงจะให้มันอัปโหลดมากที่สุดใส่เวอร์ไปก็ได้สิบกิกมันก็เนี่ย ใส่ไปเท่าไหร่วะสิบกิกนี่มันกี่ มันเท่าไหร่วะหมื่นล้านหมื่นล้านไบต์มึงก็ใส่ไปหมื่นล้านไบต์ใส่ไปได้บางคนบอกอุ้ยแม่งยากว่ะไอสัตว์แก้ฟงแก้ไฟล์เอาไอสัตว์กูรู้มึงขี้เกียจ มึงโหลดแบบสำเร็จมาได้ นี่มึงไปที่นี่เลยนะ เอส เจ แปด แปด studio dot com แล้วก็ backslash แล้วก็ เอส เจ ดอท ซิป มันก็จะได้ไฟล์แบบนี้มาที่กูแก้แล้วกูแก้ไอ้ตรงนี้เป็น false แล้วกูแก้นี้เป็น หมื่นล้านแล้ว แล้วก็แก้รู้สึกว่าแก้วันที่ด้วยมั้ง มันต้องมันแก้ไอ้วันที่ตอนแรกมันเป็น จี เอ็ม ที ลบแปดกูแก้เป็นบวกเจ็ดคือพูดง่ายๆอ่ะมึงขี้เกียจโหลดจากอันเนี้ย มึงโหลดจากอันนี้ ของกูโหลดไปใช้ได้เลยไม่ต้องแก้ส้นตีนอะไรอ่ะ แล้วมามามาเรามาดูปัญหาตรงนี้ก่อน เรามาดูปัญหาตรงนี้บางคนบอกว่าไอสัตว์ไหนบอกว่าไม่ติดตั้งโปรแกรมไอ้เหี้ยมึงทำครั้งเดียวเว้ยเพราะถ้าเกิดสมมติ สมมติมึงใช้โปรแกรมได้ปะถ้าเกิดอย่างกูเนี่ยกูเป็นคนที่พกมือถืออยู่สามเครื่อง ถ้าเกิดกูจะแชร์ไฟล์ระหว่างคอมกับมือถือกูไม่ลงกูต้องลงโปรแกรม e share it share ส้นตีนอะไรถึงสามเครื่องมันรกมือถือกูยิ่งค้างๆอยู่ไอสัตว์ ถ้าเกิดกูมีมือถืออยู่ร้อยเครื่องกูต้องลงโปรแกรมร้อยเครื่องเลยเหรอมันหนัก มัน ไม่ลง เราทำอันนี้เราลงแค่ที่เซิร์ฟเวอร์อันเดียวเว้ยแล้วก็ให้มือถือเลื่อนผ่านหน้าเว็บโอ้โหแม่งโคตรสบาย อ่ะมาดูก่อน ถ้าเกิดเราแบบ เราไม่อยากเสียรายปีกับห่วงเรื่องความปลอดภัยนี่ กูแนะนำนี่เลย มันชื่อเหี้ยอะไรวะ Android Box Android Box รุ่น เอ็กซ์ เก้าหก Max Plus คือไอ้รุ่นไอ้นี่มันคือเหี้ยอะไรมันคือ Android Box Android Box คืออะไร Box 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 มาเหรอมันคือกล่อง Android เว้ย ไอ้รุ่นเนี้ยมันมี ซี พี ยู สี่ คอซึ่งแม่งก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่หรอก สี่ คอแต่แม่งสี่ คอแบบไม่ได้แรงแต่ก็เอามาใช้งานได้ เพราะว่ามันเป็น ซี พี ยู อาร์ มาไอ้เหี้ยมันเป็นแบบ ใช้งานน้อย เป็น Android เก้า แรม หนึ่ง กิก จี พี ยู เป็นอันนี้ เป็น ดูหนัง แปด เค ได้มีบลูทูธแรม ดี ดี อาร์ สาม มันคืออะไรมันมันคือกล่อง Android ไว้ไว้ดูมือถือเอ้ยไว้ดูโทรทัศน์ไว้ดูทีวีอะไรอย่างเงี้ย แต่ เราเอามาลงโปรแกรม ทำเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้ คือเนี่ยเห็นปะ มึงได้ประโยชน์สองอย่างคือหนึ่งมึงซื้อกล่อง Android ไว้ดู Netflix Netflix อะไรไว้ดู YouTube กับไว้ทำเว็บเซิร์ฟเวอร์ เนี่ย เออเราว่าอันนี้อันนี้ของจริงเนี่ยเห็นป่ะมือกูเล็บยังไม่ได้ตัด เนี่ยอันนี้ก็ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ออกจออันนี้ก็เป็น power อันนี้ก็เสียบ เสียบเมาส์ เสียบเมาส์อันนี้เสียบคีย์บอร์ดมั้ง เสียบเมาส์เสียบคีย์บอร์ดได้ แล้วมันจะมี Air Mouse เนี่ยถ้าเกิดเซตเนี้ยมันแถม Air Mouse ให้เว้ย Air Mouse คือมึงไม่ต้องใช้เมาส์ลากๆอ่ะมึงใช้ไอเนี่ยแบบขยับขยับเมาส์แต่กูไม่ค่อยชอบว่ะเอาจริงๆนะมันกูว่ากูชอบเมาส์ลากๆมากกว่า เนี่ยแรมสี่กิก ROM หกสิบสี่กิกแน่นอน ROM ตรงปกเพราะว่าเนี่ย เห็นปะพื้นที่หลังจากที่ลงโปรแกรมโปรแกรมอะไรแล้วมันก็เหลือใช้งานตั้งห้าสิบสามกิก ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งาน เนี่ยคือมันจ่ายจบมึงซื้อมาพันสี่ มึงซื้อมาพันสามได้ปะมึงได้ดู Android ดู Netflix ด้วย ดู Android ดู Netflix แล้วมันก็ยังเอา <laughs> ไอ้กล่องอันเนี้ยมาทำเป็นเซิร์ฟเวอร์เว้ยซึ่งมันเพียงพอสำหรับการแชร์ไฟล์ เนี่ย ไอ้เหี้ยแม่ง พันสี่เว้ย แต่มันคุ้มมันคุ้มเพราะกูเอามาซื้อดูไว้ดู YouTube มันมีบลูทูธไงกูก็เอาอันเนี้ยต่อกับลำโพงบลูทูธกูไว้ฟังเพลง มีหาจอเก่าๆมาเสียบ เนี่ยมันดูแล้วกูกูต้องใช้งานประโยชน์ให้มันได้มากที่สุดกูเอ๊ะมันมันตั้งอยู่โง่ๆแล้วมันเปิดตลอดกูก็เอามาลงเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็มาทำเป็นแชร์ไฟล์ เนี่ยมาดูวิธีวิธีทำไม่ยาก อ่ะ อันนี้เป็นวิดีโอ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู pause อันนี้ก่อน เนี่ย อ่าวิธีทำเห็นป่ะ อันนี้อันนี้กูโหลดเข้าโปรแกรมอยู่เดี๋ยว เดี๋ยว restart โชว์ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสมมติมึงเปิดเครื่องขึ้นมานะ นี่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง รอ เพราะมันทำไม restart นานวะ มันไม่ มันเล่นวิดีโอไม่ได้หรอเฮ้ยแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงวะ เออมาแล้วมาแล้ว restart ปุ๊บ เดี๋ยวรอมัน restart รอมัน restart มันเป็นวิดีโอมันทำไมเล่นค้างๆวะ เดี๋ยวรอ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 ใจเย็นใจเย็นไอ้น้อง เดี๋ยวกูดูอาการเครื่องก่อนวะ เออมาแล้วมาแล้วไอ้สัตว์ นี่ เอช เก้าหก Max อันนี้เป็นหน้าจอตอนบูตเครื่อง กู กูใช้เทคนิคในการแคปภาพมาไม่ได้ไม่ได้เอามือถือจ่ายนะไอ้สัตว์ บางคนแม่งโหจะสอน จะถอนเทคนิคแม่งเอาเอากล้องถ่ายหน้าจอแม่งมันก็ไม่ชัดดิอันนี้กูเอาไอ้ตัวตัวเหี้ยอะไรวะ เสียบ ตัวอ่าน ยู เอส บี อ่ะเสียบ เอา เอช ดี เอ็ม ไอ ออก ยู เอส บี เสียบเข้าคอมเนี่ย เห็นปะฮะ กดบูตมาปึ้ง มันก็เป็นเหมือน มันก็เป็น Android Box ก็แหละ เป็นกล่อง กล่องมันสามารถลงโปรแกรมเหมือนมือถือ Android ได้เออ เนี่ยมันก็จะมีโปรแกรม Play Store YouTube Netflix ส้นตีนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงกู เนี่ย มัน เนี่ยมีเมาส์มีเมาส์ได้สัตว์ เนี่ยวิธีใช้มันก็ ไปที่อันนั้น เลื่อนก่อน ตอนนี้มันค้างกูจำได้สัตว์ตอนอัด แล้วกูขี้เกียจอัดใหม่ ถามว่ามันแรงไหมเหรอ ตอนแรกกูจะเอามาซื้อมาเปิดบอทเกมเว้ย เอามาเปิดบอทเกมด้วย อย่าไปเปิดเลย คือ ซี พี ยู มันไม่ได้แรงเท่ามือถือเว้ย มึงไปซื้อมือถืออันละสี่พันดีกว่า ซี พี ยู การ์ดจออะไรอย่างเงี้ย มันมีความกระตุกบ้างนะเออ มันไม่ได้เล่นลื่นเหมือนมือถืออะเออ อันเนี้ย มันไม่ได้ไม่ไม่ได้เล่นลื่นเหมือนเหมือนมือถือ เนี่ยมันก็โหลดโปรแกรมชื่อว่าโปรแกรมไอ A Web Server เนี่ย อ่ะเดี๋ยวกูโหลดให้ดูไอ้สัตว์ กูรู้มึงงงกัน เดี๋ยวรอแป๊บนึง มัน ตอนนี้กู มันค้าง ตอนนี้มันค้าง กูไม่ได้กูไม่ได้หยุดอัดนะ มันค้าง เนี่ย มันก็ไปที่ Play Store นะไอ้สัตว์ Play Store รอแป๊บนึงใจเย็น มันก็พิมพ์คำว่า A Web Server พิมพ์ไปเลย เนี่ย เนี่ย เวลาพิมพ์กูไม่ใช้คีย์บอร์ดนะ เสียบเมาส์อันเดียวก็เอาเมาส์มาจิ้มจิ้ม A Web Server มึงพิมพ์ไปเถอะ อย่าขี้เกียจ มันไม่มีแนะนำเพราะว่าคนแม่งไม่ค่อยลงกันไอ้สัตว์ เนี่ย พอ มึงติดตั้งเสร็จนะ เนี่ย เห็นปะ ตรงเนี้ยมัน stop อยู่ เห็นปะที่ชี้ๆเนี่ยมัน stop อยู่เว้ย ให้มึงกดสตาร์ทไอสัตว์ กดทีนึง กดไปทีนึง ปึ้ง เนี่ยมันจะขึ้น Apache Start เนี่ย แล้ววิธีเข้าใช้งานก็อย่างเงี้ย หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าจุด อันนี้ ลืมบอกมึงต้องต่อ Wi-Fi วงเดียวกันนะไอสัตว์ ไม่ใช่ว่ามือถือเปิด สี่จี แล้วอันนี้ต่อมันวิ่งหากันไม่เจอ มึงต้องอยู่เน็ตวงเดียวกัน บางคนบอกไอสัตว์ยุ่งยาก มันดีตรงที่มันรักษาความเป็นส่วนตัวของไฟล์เว้ย ไฟล์มันจะไม่หลุด นี่ แล้วอีกอันนึงมันก็ เอฟ ที พี Server ตอนแรกมัน stop อยู่ มันก็มากด start แล้วมันก็จะขึ้นโฆษณาที่อะไรไม่รู้ ไม่ได้เติมตังค์ กดโค้ดไปไอสัตว์ กดโค้ดไปเนี่ย เอฟ ที พี Server เนี่ย อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ของมึง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด อันนี้คือพอร์ตของ เอฟ ที พี Server เนี่ย ถ้าเกิดอันนี้คือเว็บเซิร์ฟเวอร์ไอสัตว์ มันจะมีเว็บเซิร์ฟเวอร์กับ เอฟ ที พี Server จำแม่งแค่สองอันพอ คือแรกๆมึงอาจจะงงๆเว้ย มึงลอง มึงลองไปเล่นเออ มันมันเป็นประโยชน์เว้ย คือถ้าเกิดมึงจะมาสาย มึงจะมาสายขายของออนไลน์ ถ้าเกิดอยากจะแบบดีๆจริงนะ ยังไงก็ต้องทำเว็บ เออ ยังไงก็ต้องทำเว็บ แล้วเรื่องพวกนี้มึงก็เรียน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 ไว้บ้างเออ เอฟ ที พี Server ส้นตีนบ้าบอคอแตกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก็เป็นประมาณนี้ ไอของอันเนี้ย จบยังวะ อ่ะเพิ่ง เนี่ยมึงมึงเข้าตามที่อันนั้นนะแป๊บนึงกูกดรับ quest ก่อนไอ้เหี้ยมีโบนัสวันจันทร์กองทุนเกือบโตเหี้ยอะไรเนี่ยท้าทายภารกิจอ้ามือใหม่ login กูก็จะได้อันนี้แล้วนี่หว่า เดี๋ยวแป๊บนึงพรุ่งนี้กูจะได้ไอออนแมนสายพลังงานแล้วไอ้สัสอ่ะมาต่อ เนี่ย หลังจากที่มึงอันนั้นมาปุ๊บ มึงก็ไปโหลดโปรแกรมส้นตีนนี่มา โปรแกรม FileZilla บางคนบอกเอ้ยไหนบอกว่าไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมไอ้สัสอันนี้โหลดที่คอม โหลดที่คอม โหลดไว้ทำไม โหลด โหลดแค่ครั้งเดียวมันคือมันทำแค่ครั้งเดียวไว้มันต้อง อย่างที่กูบอกอะไอ้สัตว์ มึงติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์ใช่ปะ มึงติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์ มึงติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์แล้ว มึงต้องเอา เอาไอ้ไอ้โปรแกรมเนี้ย เอาไอ้ไฟล์ส้นตีนเนี่ยไปลงก่อนครั้งแรกเว้ย ไม่งั้นเว็บเซิร์ฟเวอร์มึงก็จะ run อยู่เปล่าๆไอ้สัตว์ เหมือนเหมือนพูดง่ายๆเหมือนมึงลง Windows ใหม่อ่ะเออ ติดไอ้ติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็คือลง Windows ใหม่ มันยังไม่มีโปรแกรมเหี้ยอะไร run มึงต้องลงเอาไอ้โปรแกรมเนี่ยไปไปใหญ่ไปใส่ ก็โดยเนี่ย เอฟ ที พี แล้วถามว่าไอ้เลขส้นตีนนี่เอามาจากไหนเนี่ย เห็นปะเนี่ย หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าจุดหนึ่งสองเก้า แล้วก็ colon สองสองสองหนึ่ง สองสองสองหนึ่งคือเหี้ยอะไร สองสองสองหนึ่งคือ port colon นะ ถ้าเกิดมันอันนี้ความรู้ทาง ไอ ที ถ้าเกิดมันเป็น มันมี colon อ่ะคือ port เว้ย คือถ้าเกิดไม่ใส่อะไรอ่ะ มันจะ default เป็น port แปดสิบ คือที่มึงใช้งานเว็บทั่วไปเนี่ย มันเป็น port แปดสิบเว้ย มึงจะใส่ colon แปดสิบก็ได้ แต่ส่วนมากมันไม่ใส่ ถ้าเกิดไม่ใส่มันก็คือ port แปดสิบ ถ้าเกิดมึงจะวิ่งไปที่ port อื่น มันก็ต้องใส่ colon เว้ย เออ บางคนงงไอ้สัตว์เหี้ยอะไร port แปดสองแปดศูนย์อ่ะมาต่อเออ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ก็ใส่ user admin แล้ว password ก็รู้สึกว่าจะเป็น admin มั้ง เนี่ย password มึงต้องมาดูตรงกดกดเซตตรงนี้มั้งจำไม่ได้ น่าจะเป็น admin แหละไอ้สัตว์จำไม่ได้ เนี่ย เห็นปะ เอฟ ที พี server คือตรงนี้อ่ะ แล้วจากนั้นน่ะมึงก็กดเนี่ย เข้าปุ๊บมันก็จะอันนี้คืออันนี้คือไฟล์ฝั่งคอมมึงนะไอสัตว์ ต้องแยกเป็นสองอันเว้ยใครมาฟังคลิปนี้เป็นความรู้เบื้องต้นในการทำเว็บ เวลาเราจะทำเว็บนี่นะมันจะมีถ้าเกิดเข้าโปรแกรม เอฟ ที พี เนี่ยนะมันจะเป็นแยกเป็นสองฝั่ง ฝั่งนี้คือฝั่งเซิร์ฟเวอร์ ฝั่งนี้คือฝั่ง client หรือฝั่งคอมมึงมึงก็อัปโหลด เนี่ย กดลากให้เป็นสีน้ำเงินไอสัตว์ กดอัปโหลด ตึง หรือว่ามึงมึงดึงก็ได้เออเฮียแต่ดึงดึงมันไม่เห็นภาพไงมึงกดเนี่ยลากให้สีน้ำเงินแล้วก็ดึงจากนี่มานี่ก็ได้ แต่แต่มันเป็นภาพนิ่งภาพนิ่งทำให้เข้าใจง่ายสุดก็คลิกขวาอัปโหลดเออ เอามาต่อมึงก็อัปโหลดปุ๊บเพื่อที่จะส่งไฟล์จากเครื่องมึงไปที่เซิร์ฟเวอร์ เนี่ยมึงทำแค่นี้เนี่ยครั้งเดียวแล้วมึงก็ลบโปรแกรมทิ้งไปได้เลยกูล้อเล่นเก็บไว้เก็บไว้เผื่อใช้ เนี่ยมึงแค่ไอ้โปรแกรมนี้มีไว้ทำไม มีไว้ส่งไฟล์จากคอมไป เซิร์ฟเวอร์เพราะว่า เซิร์ฟเวอร์มึงเพิ่งลงใหม่ไอ้สัตว์มึงก็ต้องส่งไฟล์ไอ้ส้นตีนนี้ไปที่นั้นอ่ะพอมึงส่งไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยเห็นป่ะว่ามันเซิร์ฟเวอร์มึง มีไฟล์ส้นตีนนี่แหละ อ่ะแล้วมึงก็ลองเข้าเลยเห็นป่ะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าจุดหนึ่งสองเก้าอันนี้พอร์ตแปดศูนย์แปดศูนย์อ่ะ มึงเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นเนี่ยเห็นป่ะหน้าตา เราสังเกตอะไรเห็นป่ะ หน้าตาแม่งมันคืออันนี้เลยอันนี้คือเข้าผ่านโปรแกรม เอฟ ที พี มึงลงแค่ครั้งเดียวเว้ยพอมึงลงเสร็จปุ๊บมึงสามารถเรียกผ่านหน้าเว็บได้เลยเห็นป่ะหน้าเว็บกับ ไอ้ไอ้สองไอ้อันเนี้ย กับอันเนี้ยมันคือไฟล์เดียวกันเว้ยแต่มันวิธีการเรียกคนละแบบกูถึงบอกไงมึงเหนื่อยแค่ตรงเนี้ยเหนื่อยงงแค่แบบตอนเอาไฟล์ไปลงหลังจากนั้นนะมึงก็เรียกผ่านไฟล์เรียกไฟล์ผ่านหน้าเว็บมึงจะลงจะลบจะอัปโหลดอะไรก็เรื่องของมึงแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งโปรแกรมไอ้พวกนี้แล้ว เนี่ยมึงกดอัปโหลด กดอัปโหลดไปได้เลย เนี่ยถึงบอกไง เอ็น เจ็ดสิบ ถ้าเกิดมึงเข้าเว็บได้มึงก็สามารถส่งไฟล์ภายในคอมได้ไม่ต้องลงโปรแกรมโดยผ่านไอ้นี่ อ่ะมาดู แล้วถ้าเกิดสมมติ เนี่ยไอ้ไฟล์ไอ้ไฟล์ส้นตีนเนี่ย ไฟล์ส้นตีนเนี่ยนะมันอยู่ตรงไหนของ Android เนี่ยมันก็จะมีบอกเว้ย Data User ศูนย์ Apache File User Share Apache โหเฮียมึงจะอยู่ลึกไปไหน เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เว้ยเออเผื่อกรณีคนที่แบบว่าอยากได้ไฟล์อันนั้น เนี่ยเวลาอัปโหลดมันก็กดอัปโหลดตรงนี้มันก็ลากไฟล์มา มันก็จะเนี่ยขึ้นอัปโหลดอัปโหลดเสร็จมันก็จะเรียบร้อย ฮะมีไฟล์ล้าส้นตีนเนี่ย แล้วเวลากดดาวน์โหลดใช่ปะมึงกดนี่เลยก็ได้ในที่มือหรือมึงกด กดที่นี่ก็ได้ดาวน์โหลดมีสองวิธีไว้ มึงความจริงมึงก็ไปลองเล่นเอาก็ได้นะไอ้สัตว์กดที่มือปุ๊บมันจะโหลดเลยหรือไม่กดกดที่เนี่ย กดที่นี่ไปปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้านี้ไว้บอกว่าเนี่ยอีไฟล์ rar เนี่ยนะไอสัตว์อยู่ file path เนี่ยยาวๆ file size อยู่ตรงนี้เป็นไฟล์ประเภท พี ดี เอฟ มึงจะเปิดไหมไอสัตว์หรือว่ามึงจะดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดมาอ่ะเห็นป่ะว่าเป็นการส่งไฟล์จากคอมไปยังมือถือ ง่ายๆมัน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 จะเหมือนยากนะแต่บางเรื่องมันก็ลองลองดูไว้ก็แล้วกันอ่ะมีอีกวิธีหนึ่งกูรู้มึงต้องถามกูดักคอไว้ก่อน ตอนที่เราทำใช่ปะเดี๋ยวดูดูแผนภาพมรณะกูก่อนเนี่ยตอนที่เราทำใช่ปะมีเดี๋ยวมันต้องมีคนถามถ้าเกิดอ่ะเดี๋ยวกูให้มึงให้มึงตั้งสติ pause ก่อนแล้วมึงจะถามอะไร pause pause มึงกด pause นะไอสัตว์ไปนึกคำถามสามนาทีกูนับหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะสิบถ้าเกิดมึงเริ่มมีคำถามเนี้ยแสดงว่ามึงเริ่มเข้าใจแสดงว่ามึงเก่งในระดับดีเลยแหละมันต้องมีคนถามว่าถ้าเกิดกูไม่มี Android Box ละไอสัตว์กูเอามือถือ Android มาไว้ตรงนี้ได้ไหมคือเอามือถือ Android ไว้ตรงนี้เลยแล้วเวลาจะอัพจะโหลดไฟล์คือใช้มือถือเป็นเซิร์ฟเวอร์ได้ไหมเออใช้มือถือกูเป็นทั้งเซิร์ฟเวอร์เป็นทั้งตัวอัพโหลดได้ไหมตอบได้ครับมึงสามารถโหลดโปรแกรมไอ้หน้าส้นตีนนี้ได้ไอ A Web Server โหลดใส่มือถือมึงเลยก็ได้แล้วเวลามึงจะไปเอาไฟล์นะก็อย่างที่บอกอะไฟล์มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยคือบางคนบอกไอสัตว์ไม่มีตังค์ซื้อ Android Box มึงก็โหลดไฟล์ซื้อมึงก็โหลดไฟล์เอ้ยโหลดไอ้โหลดไอ้ A Web Server มาทำเนี่ยมึงโหลดไอ้โปรแกรม Web Server มาใส่มือถือมึงเลยก็ได้แต่มือถือมึงต้องไม่ใช่ เอ็น เจ็ดสิบ นะไอสัตว์อันนี้มันจะจะไม่ได้แล้วต้องเป็น Android แต่ถ้าเกิดมึงอยากใช้ เอ็น เจ็ดสิบ อัปโหลดไฟล์มึงต้องหาเซิร์ฟเวอร์มาแต่ถ้าเกิดอันนั้นมึงอันนี้ได้เลยลงโปรแกรมกด Start มันก็จะสามารถ sync ไฟล์ได้ซึ่งเอาคอมอัพปุ๊บมันก็จะไปที่มือถือแต่มึงต้องต่อ Wi-Fi อยู่อ่ะมันมีข้อจำกัดอยู่อันนึงเว้ย <laughs> คือถ้าเกิดมึงรีมึง restart อ่ะมึงต้องมากดสตาร์ทไอ้ส้นตีนนี่ใหม่กูลองแล้วมันไม่สตาร์ทเองเหมือนเซิร์ฟเวอร์ Linux ทั่วไปคือถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปอ่ะมึง restart ปุ๊บมันจะสตาร์ทโปรแกรมโปรแกรมเองแต่เนี้ยมึงต้องมากดสตาร์ทเองซึ่งมือถือมึงคงไม่ได้รีบ่อยอยู่เนาะถ้ามันไม่ค้างหรือ Android Box ก็ถ้าเกิดมึงไม่ได้เปิดอะไรหน้ามากมันก็ไม่ค้างนะเออมึงก็เปิดไว้ตลอดอยู่แล้วอย่าง Android Box ทุกวันนี้กูยังเปิดอยู่เลยเนี่ยไม่ได้ยูไม่ได้ดู YouTube ด้วยเดี๋ยวนี้ดู YouTube ในคอมแทนลำโพงโดนยึดไป ก็เป็นประมาณนี้เอ้ยกูว่าจะซื้อลำโพงเซี่ยวมี่ว่ะมันเจ็ดร้อยมันอันยาวๆเขาว่าเสียงเพราะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเนี้ย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังมากอันนี้อาจจะไม่ใช่ขายของออนไลน์ใครที่ฟังจบก็ขอบคุณด้วย ใครฟังจบ บอกด้วยมาเม้นด้วยนะบอกว่าฟังจบแล้วศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่ะ ใครที่ฟังจบอย่าลืมมาคอมเมนต์นะฟังจบแล้วศูนย์ศูนย์เจ็ดอยากจะรู้ว่ามันมีคนฟังจบกี่คน คือมันคนเรานี่นะมันไม่ชอบ มันมันไม่ชอบเก็บความรู้รอบตัวเอาจริงๆนะความรู้รอบตัวเป็นอะไรที่เราควรเก็บนะถึงแม้มันไม่เกี่ยวกับเราอะเก็บไปให้ได้มากที่สุด แล้ววันหนึ่งเราอาจจะได้มันใช้มันแต่คนเราอะจะทำอะไรก็จะเรียนรู้สิ่งนั้นแค่นั้น คืออันไหนไม่เกี่ยวกูก็ไม่ทำแล้ว สมัยก่อน สมัยก่อนที่จะพูดเหมือนนานเนาะเมื่อประมาณปีที่แล้วที่ผมมาหัดขายของออนไลน์ อะไรที่มีความรู้ผมดู channel ทุก channel เลยนะ ดูไล่เก็บความรู้แล้วก็เอามาคิดว่ากูจะทำอะไรต่อเอาความรู้ที่ไปไล่ดูไป ขโมยเขามาไม่ได้ขโมยหรอกไปนั่งฟังเขามา เอามาดูว่ากูจะมาวางแผนทำอะไรเพราะว่ายิ่งเรารู้เยอะเท่าไหร่มันมีผลต่อการวางแผนการทำงานของเราเยอะเท่านั้น เนี่ยจะเป็นผู้บริหารมันต้องเก็บข้อมูลเยอะๆ บางคนแม่งกูจะยิง ad อย่างเดียวอะชีวิตกูแม่งเกิดมาเพื่อยิง ad แล้วก็ตายไปอะไรขนาดเนี้ย พอแบบ เจอข้อผิดพลาดหน่อยไปไม่เป็นเลยเพราะว่า ความรู้รอบด้านเราไม่มีเออ ก็เป็นประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังด้วยใครฟังจบอย่าลืมนะเม้น ฟังจบแล้วศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ ขอบคุณครับ แวะชมโฆษณาสักครู่นะครับอ่าหากท่านติดใจ channel นี้ หรืออยากสนับสนุนก็สมัครสมาชิกครับวิธีสมัครไม่ยากครับไปที่หน้า channel กดสมัครหรือ นี่ในคลิปครับมันจะมี Subscribe กับสมัครก็กดสมัครกดอันไหนก็ได้อะเออ กดสมัครไปปุ๊บมันก็จะมี สี่ราคาด้วยกันสามสิบห้าบาทต่อเดือนแปดสิบบาทต่อเดือนสามร้อยบาทต่อเดือนเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนก็สมัครตามกำลังศรัทธาของท่านบ้านรวยก็สมัครแม่งเจ็ดร้อยห้าสิบเลยก็ชอบเลยดีกว่าแต่ถ้าเกิดแบบ พอแบบ พอขายได้บ้างอะไรเงี้ยอยากจะสนับสนุนเนี่ยก็สามสิบห้าบาทต่อเดือนคงไม่เหนือฝ่าการแรงวันละบาทเออปีนึงก็ปีละสามร้อยโหแม่งหมูกระทะมื้อนึงก็กดสมัครไปสมาชิกมีประโยชน์อะไรเออสมาชิกเนี่ยครับผมก็จะมีคลิป สำหรับสมาชิกโดยเฉพาะเนี่ยอย่างอันเนี้ย คุยเล่นอันนี้คุยเล่นนี่ ไม่อันนั้น ไม่เปิดเผย จะไม่อันนั้นจะไม่อะไรวะ จะไม่พับบิกแล้วก็มีคลิปจะได้ดูบางคลิปนะผมลงไว้แล้ว ผมลงไว้แล้วแต่ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องก็ได้ดูคลิปก่อนใครซึ่ง หลังๆผมว่ามันก็เยอะอยู่นะไอ้ที่ผมดองไว้เนี่ย ฮะผมดองไว้ เหมือนมีนงมีนาเนี่ยบางคลิปที่บอกว่าเนี่ยไลฟ์เสร็จลบอะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงไม่ได้ลบหรอกก็เก็บไว้ให้สมาชิกดู เนี่ย เดือนมีนงมีนาบางครั้งอ่ะอัดอัดทุกวันแหละอัดแล้วแบบไม่ได้ไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องก็ มันก็แบบดองๆมาจะเอามากลับมาตั้งบางบางเรื่องมันก็ ไม่เฟซแล้วแต่มันก็ยังใช้ได้นะเออแต่ เอาไว้เอาไว้ตอนจำเป็นเออไว้แล้วแบบไม่มีเวลาอัดสมมติกูป่วยอย่างเงี้ยเออกูก็จะเอาคลิปไอ้พวกนี้มามาตั้งชื่อเรื่อง แต่ตอนนี้ยังไม่ป่วยก็ดองไว้เนี่ยสมาชิกสิทธิประโยชน์สุดยอดเลยไหมล่ะ แล้วก็จะมี จะมีอันนี้อีกเว้ย แต่ตอนนี้ยังมีไม่มากหรอก ไหนวะ สมาชิกตามเขาเรียกว่าตามอะไรนะ ตามขั้น แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรหรอก นี่ จะมีแบบสมาชิกทุกระดับแล้วก็ playlist สำหรับสมาชิก Legend แล้วก็มีเนี่ยมีแบบแบ่งระดับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ทำเว้ยในอนาคตอาจจะทำ เออ เนี่ยยังไม่มียังไม่มีอะไรหรอก ในอนาคตอาจจะแบบมีคลิปเฉพาะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ ถือว่าแบบ ยังไม่ดังกูยังไม่ดังมากเลยกูยังไม่ดังมากกูก็ยังไม่แบ่งแยกชนชั้นเอาเป็นว่ามึงเติมเท่าไหร่ก็อันนี้เอ้ยแต่รู้สึกรู้สึกว่ามีบางคลิปที่ให้ดูเฉพาะ Immortal หรือ ดี วาย หรือ Legend ด้วยนะจำไม่ได้ว่าเออ เอาเป็นว่าถ้าเกิดท่าน ถูกใจก็ฝากกดสับติดตามด้วยแต่ถ้าเกิดอยากเป็นพ่อยกแม่ยกนี่ครับสมัครเลยครับสามารถจ่ายผ่านพวกบัตรเครดิตหรือ True Money Wallet ได้คือมันจ่ายผ่านไอ้ Google Pay อะเออ อ่ะ อันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนมากครับหรือไม่แบบยังไม่สนับสนับสนุนก็ก็ดูดูดูคลิปไปก่อน ดูให้ขายของได้แล้วสักวันผมก็หวังว่าท่านจะได้ตังค์เยอะๆก็มากลับมาเดือนละสามสิบบาทนี่ก็ชื่นใจแล้ว ขอบคุณตอนนี้มีทั้งหมดสองร้อยสี่สิบท่านครับ สวัสดีครับ